อ่ะ <coughs> มาพูดถึงนักมวยคนหนึ่งผมก็สงสารเขานะ เขาสูงเขาสูงเขา ใหญ่เขามีวิเบียบวินัยเขามีคุณภาพ คือเขาชกวันเนี่ยเขาทำน้ำหนักได้ตลอดเขาทำค่าน้ำผ่านตลอด ไปว่าเขาไม่ได้มวยชกกันด้วยน้ำหนักครับผมไม่ได้ชกด้วยตัวสูงตัวใหญ่ตัวยาวไม่เกี่ยวครับ สูงใหญ่ยาวแต่คุณน้ำหนักคุณเยอะคุณชกได้ปะก็ไม่ได้ถูกต้องไหมครับนี่ครับผม คลิปนี้มาพูดให้ฟังนะ ตอนเนี้ยนักมวยสูงใหญ่ก็คือนาบิล สูง แล้วเก่งด้วยแล้วฝีมือด้วยมีระเบียบวินัยด้วย เออตอนนี้ใครก็อยากต่อยด้วยอ่ะ เพราะว่า คนอยากต่อยด้วยถ้าต่อยชนะก็ถือว่าคุณนี่สุดยอดเลยเป็นนักมวยที่สุดยอด แต่ถ้าแพ้มาคุณก็บอกว่าโอ้เขาสูงกว่าใหญ่กว่าสู้ไม่ได้ <laughs> นี่เป็นคำแก้ตัว ครับผม ผมเห็นใจนาบินนะมองตรงนะ ในเมื่อ เขาสมควรเป็นแชมป์มันก็สมควรได้แชมป์ครับผมให้เขาได้แชมป์ไม่ว่าจะเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งหรือมวยไทยอะไรเนี่ยนาบิลสมควรเป็นแชมป์ร้อยสี่สิบห้าในช่วงนี้ระยะนี้ครับผม เออ ใครก็อยากต่อยผมมองตรงใครก็อยากต่อยด้วยทั้งนั้นน่ะนาบินตอนนี้มันเป็นกระแสไปทั่วโลกอ่ะใครอยากต่อย ถ้าต่อยชนะ คุณก็บอกว่าโหคุณสุดยอดคุณต่อยชนะนาบิลได้คุณนี่สุดยอด ถ้าคุณแพ้โอ้ยสูงกว่าใหญ่กว่าสู้ไม่ได้เป็นเรื่องปกติ แพ้มาคุณไม่เสียหายเลยแต่ชนะมานี่คุณดังก้องโลกเลยนะว่าคุณชนะมวยตัวสูงตัวใหญ่ได้ <laughs> เข้าใจ ตอนนี้ไอ้ซูเปอร์เล็กอ่ะเขาบอกว่าอยากไปแก้มือ มองตรง กระแสซูเปอร์เล็กกับกระแสนาบินนี่ผมมองตรงเลยนี่ผมไม่ได้พูดอวยนะ มันสู้นาบิลไม่ได้เลยกระแสสู้กันไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นโลกโซชงโซเชียลลูกอะไรนี่ผมมองตรงสู้กันไม่ได้นี่ผมไม่ได้ว่าอย่างนี้มันสู้กันไม่ได้จริงๆ ตอนนี้กระแสที่จะสู้กับนาบิลได้ก็คือรถถังที่ว่าสูสีกันรถถังนี่ก็โอเคนะ รถถังนี่กระแสดี แต่รถถังไม่สมควรลดตัวลงมาต่อยกับพวกนี้ไม่สมควรเพราะว่ารถถังสมควรจะต้องโกอินเตอร์ไปเรื่อยๆถ้าบอสเขามีสมองในการจัดนะ เขาต้องจัดพวกเอาพวกมวยในตำนานพวกมวยฝีมือพวกมวยเก่งๆพวกมวยที่มีค่าตัวสูงมาหมายความมาต่อยกับรถถังเนี่ยอย่างเทนชินเนี่ยเนี่ยสมควรเลยสมควรที่ได้เจอกันเลย อันนี้สมควรมากสมควรไปดึงเทนชินมาให้ได้มาต่อยให้ได้ แล้วจัดไว้นี่กำไรคุณอู้ฟู่มหาศาลแน่นอนธุรกิจมันต้องทำแบบนั้นนะครับผมนะ เขาเรียกว่าทำธุรกิจนะเขาเขาทำมวยไปด้วยทำธุรกิจไปด้วยอ่าก็ชื่นชมนะบอสชาตรีนะสุดยอดครับผมเป็นคนที่สมองใสมากๆ ขนาดนักมวยในตำนานหลายๆคนที่เลิกไปแล้วกลับมาต่อยมวยก็เยอะแยะไปครับผมโอเคอันนี้ขอชื่นชมครับผม อ่ะอันนี้กรณีมาพูดให้ฟังว่า ทำไมนาบิลถึง โดนเอาเปรียบแล้วทำไมนาบิลถึงเป็นกระแสแล้วทำไมนาบิลถึงจะมีคนที่อยากต่อยด้วยตอนนี้เยอะแยะเพราะอะไร ชนะคุณก็ดัง แพ้คุณก็บอกโอ้เขาสูงใจ ธรรมดาครับผมโอเคนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ให้คิดแค่นี้ครับผม สงสารนาบิลไหมสงสารนะแต่พูดตรงๆอ่ะในเมื่อไม่มีใครสู้เขาได้ก็ให้เขาเป็นแชมป์ตลอดกาลไปเลยครับผมไม่ใช่เฉพาะกาลนะตลอดกาลโอเคนะครับ แล้วรอเขาจนกว่าจะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์ไปขึ้นไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์ขึ้นไป ครับผม ถึงจะ มีคู่ชกก็ได้ไม่เป็นไรตอนนี้ให้เข็มขัดแชมป์ตลอดกาลนะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแชมป์ตลอดกาลนะครับไม่ใช่เฉพาะกาลโอเคนะครับบอสฝากไว้แค่นี้สวัสดี